สวัสดีครับ ผม pek นครนะครับ วันนี้วันวิสาขบูชาวันหยุดฝนตก ด้านนอกนะครับ นอกบ้านฝนตกซอกแซกซอกแซกเลย ไม่ได้ไปไหน ก็เลยอยากทำอะไรเล่นๆที่คิดว่าจะลองทำอยู่นะครับ จะเป็นการทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมมีตัว คล้ายๆกับ receiver ตัวเก่าของผมนะครับ เป็น ของ Yamaha ที่ซื้อไว้ตั้งแต่เล่น decoder แบบแยกชิ้นของเขาเอง Yamaha ตั้งแต่เริ่มเล่น ตัว Home Theater ในยุคที่ Dolby Digital ยังเรียกกันว่า AC3 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา รูปแบบของเขาจะไม่ค่อยเหมือน receiver ทั่วไปเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะครับ กับ นี่ครับลำโพง คอมพิวเตอร์ของ Creative รุ่นเก่าของผมที่ใช้อยู่กับจากสับตัวนี้ ผมจะลองอะไรรู้ไหมครับวันนี้ ผมอยากรู้จังเลยว่า เจ้าตัว receiver ที่ให้กำลังวัตต์ระดับ 50 วัตต์หรือ 100 วัตต์เนี่ย ถ้าเราเอาลำโพง คอมพิวเตอร์ที่อิมพีแดนซ์ของเขาจะไม่ใช่ 8 โอห์มนะครับ จะเป็น 4 โอห์ม มาต่อและรับกำลังวัตต์ได้ไม่เยอะ เพราะตัว power ของเขาก็จะจ่ายออกมาจากนี้นะครับ เป็นซับวูเฟอร์ที่มีภาคขยายอยู่ในตัว แล้วผลที่ได้ ลำโพงจะขาดไหม แอมจะร้อนไหม อยากรู้นะครับ อยากรู้ทำอย่างไรนะครับ ก็ต้องทดลอง เดี๋ยวจะลองทดลองดูนะครับ ผมจะทดลองด้วยการ เปิดเนี่ยนะครับ เปิดเพลงมาจากแอปจุกนะครับ แล้วจะให้เจ้าตัวนี้ทำเป็น Pro Logic เพื่อให้คู่นี้ผมต่ออยู่กับลำโพงคู่หลังนะครับของเขา ของ ภาคขยายที่เป็นคู่หลัง ดูซิว่าเสียงจะดังไหม หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น มารุ้นไปด้วยกันนะครับ
ความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
ผมเปิดเพลงนี้นะครับ โอ้ไต่อันดับขึ้นมาจากอันดับ
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
3 ขึ้นมาเป็นอันดับ1ไปเลยครับคำแพง
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ผมฟังแทบทุกวันตอนนี้
ครองฮักสองคนโลดตอนนี้
ชอบครับชอบ นี่
โชคดีให้เป็นของเจ้า
ลำโพงขวานะครับ
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
นี่ลำโพงซ้าย ดังครับดัง
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงรักก็ดักใจนางไว้บ่ได้
ลำโพงขวาก็ดังนะครับ
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้นอนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยังสาวก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลา ยฮักเจ้าหลายได้ยิน
นี่ผม
บ่
ให้ก็ทำ Pro Logic นะ
เป็นจังใดน้อความฮัก ปานถึกกับดัก
ถ้าเอา มี enhance มีวูบวูบหน่อยนะครับ
บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาบก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง